วันที่ 10 เดือน 9 เอามา เดี๋ยวผมจะเก็บกระดอมเราสี่ลูกนะครับ สีแดงกับสีส้ม เก็บอันไหนก่อนบอกด้วย อ่ะ เดี๋ยวให้น้องเขาค่อยๆเด็ด ออกมา เอามือสองมือดิ เดี๋ยวมันช้ำเดี๋ยวมันช้ำ อ่ะอีกเดี๋ยว ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะได้เม็ดอ่ะ อีก เนี่ยนะครับ มันประมาณเดี๋ยวก่อนให้ดูนะ มันมีขั้วประมาณนี้นะ เราก็เด็ด โอเคสองละ อ่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้อีก ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ อ่ะสาม ประมาณนี้ อันนี้รูปสีส้มนะ อ่ะ แล้วก็อันนู้นสี่ ก็ ฮะ
ยังไม่สุก
ยังไม่สุกไม่ต้องเด็ดใช่ไหม มันจะออกเดี๋ยวนะเขียวอมส้ม ประมาณนี้นะครับ ยังไม่สุกดีก็ยังไม่เก็บ ก็เก็บเม็ดกระดอมไว้ใครอยากได้ก็มาแบ่งเอาละกัน